สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็จะพามา วิธีแนะนำวิธีการแซ่ลำมันนะครับแซ่ท่อนมันนะครับเฮ็ดจังไดนะครับจังจะแตกตานะครับจังจะแตกตาดีแตกรากดีนะครับ มื้อนี้นะครับมีส่วนผสมอย่างแน่ครับพี่น้องอันนี้นะครับปุ๋ยเกียรติยี่ห้าห้าห้านะครับปุ๋ยตาส่งเศรษฐีนะครับใส่เครื่องนึงนะครับน้ำประมาณอ่าถังนี่บ่ใหญ่นะครับถังนี่ อ่าถังประมาณหนึ่งร้อยลิตรนะครับพี่น้องใส่ลงไปเครื่องนึงนะครับถ้าเป็นถังร้อยลิตรนะครับให้ใส่ถุงหนึ่งไปเลยนะครับผมแล้วน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งราก นี่คือน้ำยาเร่งรากนะครับตาเพชรดำนะครับใส่ตาเพชรดำรอบนี้นะครับเทลงไปเครื่องกระปุกนะครับกระปุกหนึ่งนี่น่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยลิตรนะครับหรือว่าอ่าเครื่องลิตรนะครับห้าอ่าบ่แม่นห้าร้อยลิตรนะครับขอโทษหลายนะครับห้า อ่าประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรหรือว่า ครึ่งลิตรนะครับเขาใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปประมาณจัก เครื่องขวดนะครับเครื่องขวด เครื่องขวดเท่านี้แหละนะครับผสมเข้าไปนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับพี่น้องเนี่ยครับ ใส่ลงไปกะเอาประมาณเครื่องขวดนะครับอ่าพอนะครับผมแล้วบัดที่นี่นะครับคนให้เข้ากันนะครับ ใส่ปุ๋ยยี่ห้าห้าห้ากับน้ำยาเร่งรากนะครับผสมเข้ากันแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำท่อนมันนะครับที่เฮาตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้ว นำไปแช่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับถ้าผู้ใดปลูกหลายนะครับบ่ ย่างหน่อยเฮาแช่ไว้นี่ย่างหน่อยก็คือบ่ให้ต่ำกว่าสิบห้านาทีนะครับให้เพิ่นได้กิน น้ำปุ๋ยนะครับน้ำยาเร่งรากนะครับให้ดูดซึมเข้าไปนะครับเพื่อว่าจะ เปิดนะครับเพื่อว่าจะเปิด ตานะครับตามันนี่นะครับเพื่อจะไปเปิดตามันให้ตามันงอกเร็วนะครับผมการแซ่ลำมันนะครับก็เอาน้ำลงไปแซ่ได้เลยนะครับช่วงนาแล้งนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องน้ำตัดลำแล้วเอาไปแซ่นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับที่บอกนะครับมันจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีเวลาเฮาไปเสียบนะครับเสียบลงน้ำร่องนะครับ มันจะแตกตาได้เร็วขึ้นนะครับผมมันจะแตกตาจะงอกได้เร็วกว่าที่เฮาบ่แซ่นะครับพี่น้องจะเร่งการเจริญเติบโตแซ่น้ำปุ๋ยเข้าไปนะครับให้เพิ่นนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้กินนะครับเพิ่นสิดูดซับเข้าไปนะครับเพิ่นสิดูดซับเข้าไป อ่าเพิ่นก็สิกินน้ำปุ๋ยไปน้ำนะครับ หลังจากแซ่แล้วนะครับสิบห้านาทีให้พี่น้องนะครับนำไปเก็บใส่ในกระสอบไว้นะครับหมักไว้หนึ่งคืนนะครับหมักไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อเป็นการเปิดตานะครับเปิดตามันนะครับให้ตามันงอกดีงอกเร็วนะครับพี่น้อง มันจะอบอยู่ในกระสอบ พี่น้องอย่าเอามาพึ่งอากาศไว้นะครับพี่น้อง อ่าบางคนเอาพึ่งอากาศไว้แล้วก็มาเก็บไปเสียบเลยนะครับตัวนั้นก็ อ่า ยังบ่ดีปานใดนะครับผมแต่ว่าถ้าให้เฮ็ดตามสูตรเลยที่เฮ็ดให้งอกเร็วนี่นะครับ ใส่กระสอบมักไว้นะครับให้อบเอานะครับ มันสิอบเอาอุณหภูมิมันสิเฮ็ดให้ตานะครับตามันเฮานี่นะครับแตกตาได้เร็วขึ้นนะครับแตกตาได้เร็วขึ้นอ่ะแต่ว่านะครับเฮามักใส่กระสอบไว้นะครับพี่น้อง อย่าปล่อยไว้โดนนะครับพี่น้องเอาไว้เต็มที่บ่ให้เกินสองคืนนะครับผมสองคืนแต่ถ้าเฮาเอาไว้โดนนะครับ มันจะแท่งนอนะครับแท่งยอดออกมานี่ยาวโพดนะครับเวลาเขาเสียบมือเขาอาจจะไปโดนนะครับเฮ็ดให้เสียหายให้ยอดมันเสียหายให้ยอดมันหักนะครับผม บ่เกินสองมือนะครับบ่เกินสองมือถ้าเกินสองมือไปแล้วนะครับยอดนะครับอ่ายอดมันนี่นะครับมันสิยาวเกินไปนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับถ้าบ่เสียผมนะครับเอาไว้จักสามสี่อ่าท่อนนะครับ มักไว้จักสี่หาคืนนะครับมันสิยาวเป็นนิ้วพุ่นนะครับผมมันสิยาวเป็นนิ้ว มันสิเฮ็ดให้อ่าเวลาเราไปเสียบเกิดการเสียหายแต่ว่าถ้าได้แซ่นะครับทั้งสองตัวนี่เข้าไปแล้วนะครับ อ่าช่วงหน้าแล้งเขาต้องแซ่นะครับช่วงหน้าแล้งที่ปลูกมันให้หน้าหรือว่าผู้ผู้ใดปลูกมันช่วงนี้นะครับต้องแซ่นะครับเพราะว่ามันจะเร่งการเจริญเติบโต เร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามนะครับอ่าผมจะใส่ทุ่งเศรษฐียี่ห้าห้าห้านะครับ บวกกับน้ำยาเร่งรากตาเพชรดำนะครับผมทั้งสองตัวนี่แหละมาแซ่มาหมักไว้อ่าอย่างน้อยสิบห้านาทีนะครับปกติเพิ่นให้แซ่อยู่ประมาณสามสิบนาทีถ้าเขาเฮ็ดจำนวนหลายนะครับบ่จำเป็นต้องแซ่โดนปานนั้นนะครับอ่าอย่างน้อยๆนะครับต้องได้แซ่ละสิบห้านาทีนะครับพี่น้องเพื่อว่าจะให้ท่อนมันเฮาดูดซับปุ๋ยนะครับน้ำยาเร่งรากนะครับเข้าไปกระตุ้นนะครับในท่อนมันนะครับเพื่อว่าจะไปเปิดตามันนะครับให้เพิ่นงอกเร็วนะครับงามเร็วนะครับผมอ่ะครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ